แม่ง
ไม่เอากูรู้ยังไงก็ไม่ได้
ป้อมอย่างนั้น
กูจะเอาดิกูเอากูเอากูเอากูขอไอ้ตูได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 ้
โชคดีมีวาร์ปนะเนี่ย
ไม่ได้เว้ย ไม่รู้ว่ากูหนีแล้วตอนนี้
โอ้อะไรตัวเดียวเองฟอด อ้าวไปอ่ะ
มึงดูเลือดมึงดูเลือดกูไม่เสียประวัติหรอกไอสัตว์กูไม่ยอมตาย
แม่ นิดน้อยเอง
ไม่เอามันไม่เท่
ออกดาบคู่แม่งเลยไม่เอาไม่เอา
โอ้โห ไอ้ยอดมากเลยเหรอได้ใจ
ซ้ำกันชูทะลุโตเกียว
ทุย ต้องซื้อรองเท้าตีเร็ว ปุ๊บบวกความเร็วจากบ้านปุ๊บ
คนรองเท้าอันไหนมันตีเร็ววะ
รองเท้าไปที่ความโจมตีเร็วฮะมันจะมีอันหนึ่งราคา 1,000 บาทให้ไปซื้อแล้วก็เพิ่มไอ้จุดๆสามเหลี่ยมบนสี่เหลี่ยมเอ้ยหกเหลี่ยมบนสีขาวมา ไม่เป็นไรที่โอ้ชิดมากวิ่งเร็วยังกับแม่นยำเหมือนจับวาง ดูอย่างนี้ปูดปาดปูดปาดใส่ทองครับแว่นปัดแดงดึงสกอยเลย เล็กไม่ต้องห่วงนวัตกรรมนี้จะทำให้คุณ ถึงเร็วขึ้น มาก
โอ้อะไรวะ
อะไรไอ้ตูดไอ้ตูดอย่ามาหวังอย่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 าหวัง
ตายดิครับโอ้โห หนีอย่างนั้นก็ตายสิครับ
แม่นยำเหมือนจับวาง
ตูตีดูตีนี่คอใหญ่แค่ไหนก็
ไม่เปลืองอันตี อ้าวป้อมแตกแล้วเหรอ ป้อมแตกก็ตั้งให้ไหม
ตัวที ตีป้อมตีป้อม
กลับก่อนกลับก่อน
อะไรแอดมึงคิดว่าจะสู้กูได้เหรอ
เดี๋ยวรอเอง
ตังอ้าเลยเนี่ย
ทันเดอร์บอททันเดอร์บอท ครับ
ตอนนี้ฮะ คุณกายกำลังมีปัญหาทางบ้านฮะเขาให้รีบปิดคอม ทำไมฮะเพราะพรุ่งนี้วันจันทร์รีบนอนฮะ
เปล่าหรอก โอ้ โอ้ my god โอ้โหล้านหมดเลย
ไม
เฮ้ย่
แล้วครับจังหวะในความเป็นอมตะของเขาก็ได้จบลง
เป็นคนยังอมตะอยู่ป่ะ
อมตะอยู่
ยังอมตะอยู่
ไอ้เหี้ยไม่ได้รีบร้อนเลย ไอ้ควย อะไร
เออ
เฮ้ย
สงครามไม่จบจะเพิ่งนับศพทหารจงจำเอาไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวว่า ยังไม่เคยลองใช้ skill R เลย คืออะไรวะ
อมตะไง
พร้อมก็ตายละ
ไม่เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแค่มันแค่อมตะ
เอาไหมยพลเอาไหมเอาไหม โอ้มาสี่ตัวเลย
ห้าตัว ห้าตัว
สี่ตัวกี่ตัวเนี่ย
ห้า
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโชคดีมันมองไม่เห็น
ไม่ช่วยโอ้กระโปงพวกเนี้ย
รู้ป่าวะ
กิ๊กก๊อก อันตี้รายการเนี้ยตอนเนี้ยมึงจังว่าดีอันตี้ไปมึงอมตะ5 วิ ไอ้ตูดนั่นมึงอะไรมึงวิ่งผ่านหน้ากูไปฮะมึงไร้มารยาทไม่ขอผ่านทางกูสักคำ
เอออ้าวอะไรวะไม่ได้อีก
โอ้
ไอ้พวกไร้มารยาทในสังคม
ตายแล้วฟอร์ด ตายที่ไปแปดตัวเหมือนฟอร์ดเลย ต่อดิ
มึงหนีมินเนี่ยนในรายการมึงบ้าเนี่ยที่หาย
จะไปเอาตัวนั้น อีกนิดเดียว
ห่างไกลสุดสายตา รู้ บ้างไหม คนกายยังคงหวั่นไหว มา เล่นแอลมันต้องใส่อารมณ์ พี่สายเหลือง น้องแนท
น้องแนตตี้กับพี่สายเหลือง พอระวัง Thunderbolt เอ้ย Thunderbot เออ ไม่ เดี๋ยว
ระวังว่าจะได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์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  ตีไป
เอา
เดี๋ยวกูจะตีป้อมเอง
อะไรวะทำไมโดนเราตลอดเลยวะ
หมดแล้วไม่เหลือแล้วนี่แหละหมดมุกแอบตาย หมดมุกก็ตาย
โอ้ฆ่าไป20ตัว
ผมสัญญาผมจะไม่ตายอีก
โอ้ตายห่า
ไม่ ตายรอบสอง ยังถึกอ่ะ
ใครจะถึกสู้ผมได้ อยู่ไหน
ฟอร์ดดูของเฮียดิฟอร์ด
มีคนเอาของเลย
ไฟฟ้านี่เติม จะซื้อนี้เลยนี่ตรงนี้
Throttle
ออกมาเทพๆไม่คนอยู่ไหน
โอ้โหไอ้เหี้ยคาม่า
มันทำไมมันทะเลมันเป็นอย่างนี้ ทะเลสีดำหรือเปล่า เอ็นนี่
เจอเด็ก
ฟอร์ดมี assist ด้วย
อะไรคือแอซิด
ช่วยเหลือ
อ๋อมี
เราฆ่าเอมี่ได้
ความช่วยเหลือเมื่อกี้เลย
เฮ้ยทำไมเราฆ่าไม่ได้วะ อะไรแม่งโดนหลาตลอดเลย
โอ้ยโอ้โหหมดมุกรอบสอง ไอ้เหี้ยจันไรละกู คราวนี้จริงจังละคราวนี้จริงจังละ
โอ้โห แม่ง ไม่โดนล้าตลอดเลยวะนี่0-3แล้ว
หืม เออนอน
ออก IE นะฮะ IE
แม่งเริ่มเซ็งแล้วนะเนี่ย
ต่อไปนี้ราชาคนใหม่จะคืนชีพแล้ว
โอ้นี่เราเป็นสายซับหรือไงเนี่ย
ข้าคือราชาแห่งคิบะ
เออช่างมันเถอะสายซับก็ยังดีอ่ะ
มึงอะสายแทงไอ้เหี้ยไอ้สายแดนเมจ
แต่แบบยังไงอ่ะมัน ช่างแม่ง
Holy fucking shit
ดูนี่ดูนี่ดูตีด้วย
ยาพลออกอะไรเนี่ยโอ้ยมันก็ได้แค่อันเดียวป่ะยาพล ผมได้สองอันโอ้คิดเข้าให้ได้นี่ว่า ไอ้คนไปออกนี้ดีกว่า ธนูอะ ธนูแดงอะ
แล้วเคยคิดจะมาช่วยไหมเนี่ย
ไหนโธ่ไม่บอกจะได้มา
ไม่ไอเนี่ย
ฟอร์ดนั้นไม่เอาฟอร์ดขอนะตัวทุกที่เหลือทุกตัวเนี่ย ไงจะทัดเดิล
มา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  เอาด้วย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 
มันตีแล้วก่อน
เออฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง
วอเตอร์คิวเร็ววอเตอร์คิว
เอ้าใช้ทำไมวะ
ตั้งแต่มีไออีนี่ผมรับรองว่ามันแรง มันจับวางเลยนะครับ ออกของให้ถูกต้องดูอย่างผม อุ้ยใครมันสั่นวะ
ไม่ได้ออกของแบบไอ้เนี่ย เดิมๆอ่ะเลยอยากหาอะไร
เปิดในแพทตูดีกว่า
ไปยิง
เห็นวิมาเย็ดคก
สั่นสั่นอะไร โอ้ยไออ่องพญาไฟกัน ไอ้ห่าพี่พีบีเปล่า
แวะ เฮ้ย
ไอ้การ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูช่วยกูก็ช่วยไม่ได้
เดี๋ยวช่วยหน่อย
ไม่แก่
ตอนนี้กูก็ช่วยไม่ได้
เดี๋ยวสิ โอ้ กูฟอดเก็บหมดเลย
วอเตอร์คิว
คนอย่างกูเก็บหมดดิ ไอ้สัตว์อย่าเย้กูขอไอ้เหี้ย
อะไรวะทำไมมันเก็บกันรัวจังวะ
ไอ้สัตว์
ได้สี่แล้วโอ้โห
ไอ้ตูด
ดูยิงนี่พอดูยิงดูยิง
โธ่
โอ้แม่งเครียดว่ะ
จะดูพอกันละกัน
4 ทุ่มครึ่งแล้ว โอ้ยังฆ่าไม่สักตัวแม่งน่าเบื่อว่ะ
LL ไม่ได้ ใครมันมา
เออบอกว่าตอนนี้จบกันเลย
โจมตีแล้ว ทำ
มาแล้ว
ตีอย่างเร็ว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  ทัดโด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 ครับโดครับโดครับ โดครับ อดแดกครับ โอ้ยไอ้ตูดเอ้ยเกือบจะได้ละเกือบได้ละ เดี๋ยวมันหนี ไอ้เชี่ยมันโหดว่ะ ตีป้อมเถอะ เก่งจริงต้องดูอย่างผม ตอนนี้การดีใจแล้วครับได้แค่ป้าสักตัวแล้วฮะ
เออ เฮ้ยเออ
ไอตูดไม่ได้ก็ไม่ได้ไอตูดเอ้ย
ตีมันตีป้อมอยู่
การดักหน้าแล้ว
ลืมไปเลยว่ามีตัวนี้
ไม่ถามกูฆ่าได้ไอ้ตูดเลยป้อม ขอปิดกันแล้วกัน จบอย่างสวยๆต้องมีผม
ดูของเฮียในการ
ของเทพลนี่ดาบไฟฟ้านี่แบบโอ้โหตึง
ไม่ใช่สี่อันนี้
ทำไมเราเล่นแบบทำไมเราเวลาเล่นเหมือนกับ แบบยังไงอะ
โอเคฮะส่วนวันนี้ฮะ AFT Channel ก็ขอ สวัสดีนะฮะ ไปแล้วฮะ
ครับสวัสดีครับ